รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ทิพย์ประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา มหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับในรายการ AT TIME เวลาของคนมีธรรม วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครนะครับย่านดอนเมืองนี่คือแลนด์มาร์คมหายันรวยของอาจารย์ดร.ไพโรจน์รื่นวิชา ศิลปะอักขระเลขยันต์มหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
สาธุสาธุจตุราสีติสาเสหิธัมมคันเทหิสังกังปิตกาตยะยังยถาวุตังวิทยาปูชยามิหัง สาธุสาธุอสีติธรรมคันธาสาสาจตุมาจตุมาจตุปานิเตนะวโรกุตระธรรมเมสเปเตธรรมเมศิรสานามามิสุวิอติมสังอังคูอาปามัจจุปะสังวีทาพุทยปะสุตังไวยังวยา กรณังกาทังอิติวุต
ตามตำนานตั้งแต่โบราณ อักขระเลขยันต์ ความเชื่อความศรัทธาที่ผู้คนไม่น้อย ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ผืนผ้าที่ลงอาคม จารด้วยอักขระเลขยันต์ ความเชื่อและความศรัทธา ที่เราเรียกว่าผ้ายันต์ ยันมหารวย ผ้ายันต์ผืนผ้าที่จารึกคาถาอักขระโบราณและภาพสัญลักษณ์ต่างๆที่เกิดจากความเชื่อทางไสยศาสตร์ของผู้คนที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนับพันปี ผ้ายันต์จึงถือเป็นเครื่องรางของขลังที่หลายคนเคารพบูชาเป็นเครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนที่มีความเชื่อและความศรัทธาในผืนผ้ายันต์ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาจากนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องลี้ลับมาก่อนแต่เกิดฝันประหลาดเห็นอดีตชาติของตนเองว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ช่วยพระเกจิชื่อดังในการวาดผ้ายันต์ ความฝันที่วนเวียนอยู่แบบนี้ติดต่อกันหลายต่อหลายครั้งทำให้อาจารย์ไพโรจน์พยายามหาคำตอบให้กับตนเอง จนกระทั่งข้อพิสูจน์หลายอย่างทำให้ความคิดเริ่มเปลี่ยนจากความไม่เชื่อกลายเป็นความศรัทธาจนกระทั่งแน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นแค่ความฝันแท้จริงแล้วนั้นคือการระลึกชาติได้ทำให้อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจไปครอบครูและเรียนเขียนอักขระเลขยันต์จนเป็นสุดยอดของผู้วาดยันต์จากการนิมิตฝันที่มีชื่อเสียงในขณะ และที่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับเรายืนอยู่ในห้องแกลเลอรี่ ซึ่งห้องแกลเลอรี่ครับได้นำผลงาน ของอาจารย์ดร.ไพโรจน์ รื่นวิชาเป็นผลงานที่ผสมผสานในระหว่าง อักขระเลขยันต์งานทางด้านของศิลปะจึงทำให้เกิดงานที่ใช้ชื่อว่าศิลปะ อักขระเลขยันต์ และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมารู้เรื่องราวนะครับของอาจารย์ดร.ไพโรจน์ รื่นวิชา กับ มหายันรวยหรือมหายันสิบทิศนะครับเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมครับว่าถ้าท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นแฟนรายการผมติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มต้น อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้สร้างตำนานมหายันรวย จนเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มของศิลปินดารานักร้องนักแสดงมากมายหลายคนที่เข้ามารับผืนผ้ายันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาและวันนี้ครับเราจะพบกับนักร้องลูกทุ่ง วัยรุ่นสดใสนะครับที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังณปัจจุบันนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งแนวอินดี้อย่างกระต่ายพรรณนิภา
ตัวละครลับที่อายเสียงไว้ มาเล่นบทย้ำใจน้องจนเพ พัง หากอายเบิดหักก็คือบ่บอกน้องบ้างคนที่มันใจพังสิได้ เหตุใจ
สวัสดีค่ะกระต่ายพรรณนิภาค่ะวันนี้นะคะกระต่ายก็อยู่ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะวันนี้นะคะกระต่ายก็จะมาบูชายันนะคะได้ข่าวว่าอาจารย์จะเลิกเขียนยันนะคะวันนี้ต้องรีบมานะคะจากเมืองเลยเลยค่ะมาที่นี่โดยเฉพาะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราได้ไปเจอยันแล้วก็ได้ไปรับชมรับฟัง อาจารย์คำปรึกษาจากอาจารย์แล้วก็คำแนะนำดีๆจากอาจารย์นะคะไปเลยค่ะ มื้อนี้นะคะกระต่ายได้มาบูชายันต์จากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ ได้ข่าวว่าอาจารย์จะเลิกเขียนยันต์นะคะ เลยมาแต่เมืองเลยค่ะ มามื้อนี้โดยเฉพาะค่ะ มาบูชายันต์จากอาจารย์นะคะ
ใครจะจองก็ให้จองภายในวันที่ 29 ธันวาคมปลายปีนี้นะเท่านั้นนะก็หยุดละไม่รับจองแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอาจารย์ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ อันนี้คืออาจารย์เขียนให้สดๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใครได้มานั่งดูอาจารย์เขียนสดๆ
ใช่ใช่
ไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะไป
สร้างโบสถ์
ทำ ใช่ค่ะ
ใช่ไปสร้างโบสถ์
ทำบุญสร้างโบสถ์
ที่วัดคำชะโนด
ค่ะ
อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะฮะอาจารย์ได้เป็นประธานในการสร้างโบสถ์ วัดคำชะโนดนะครับใครอยากร่วมบุญก็สั่งจองผืนมหายันรวยได้เลยนะครับก็จะสวยแบบเหมือนของผืนน้องกระต่ายนะฮะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สวัสดีครับผมไพบูลย์แสงเดือนครับเป็น ผู้จัดการของน้องกระต่ายพรรณนิภาแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอที่จังหวัดเลยนะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เป็นโอกาสที่เราได้มาร่วมทำบุญสร้างบุญกับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับที่ ผมพาน้องกระต่ายมาบูชา ยันต์ที่ วาดด้วยมือเขียนด้วยมือของอาจารย์ไพโรจน์เองซึ่งงดงามแล้วก็สวยหาที่ติไม่ได้เลยครับก็ถือว่าเป็นบุญบารมีอีกอย่างหนึ่งของผมแล้วก็น้องกระต่ายที่ได้มาบูชา ที่สำคัญคือ
ครับ
อาจารย์จะเลิกเขียนละและที่สำคัญเลยครับหลังจากที่ประมูลหรือคนที่มาบูชา
นะครับ ครับ
รายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดอาจารย์ก็จะไปสร้างโบสถ์ที่วัดคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ครับ ครับ
สวยด้วยนะครับเป็นสีขาว
สีขาวขีบทอง
โอ้โห
ครับ
สวยงาม
สวยครับ
มาทำบุญด้วยกันนะครับมาเห็นที่สำนักงานยิ่งใหญ่มากขนคิงลุกเลยครับบอกเป็นภาษาบ้านผมมีขนคิงลุกเลยครับขนลุกตั้งแต่เดินเข้ามาภาพ จากฝีมือของอาจารย์ไพโรจน์เองเนี่ยทุกภาพ ละเอียดละไมแล้วก็ขลัง
เปรี้ยงป้างโป้งรวยเลยนะฮะ
สาธุครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ
<laughs> ครับผืนพยัญ ของน้องกระต่ายพรรณนิภานะฮะก็ถือว่าเป็นศิลปินนักร้องอินดี้อีสานนะเป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 16 ปีที่ประสบความสำเร็จมากในชีวิตนะแล้ววันนี้ก็ ผ่านวิกฤตในเรื่องของโควิดต่างๆนะฮะก็ มาเขียนผืนพยัญนะอยากได้ก็วันนี้อาจารย์ก็เขียนให้ในเรื่องของชื่อเสียงนะฮะการเงินการงานก็สวยงามเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นที่พอใจของน้องกระต่ายพรรณนิภานะฮะถือว่าเป็นนักร้องน้องใหม่ที่ไฟแรงที่สุดนะแล้วก็ดังมากนะฮะในภาคอีสานของเรานะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะฮะน้องมีความตั้งใจ ในการทำงานมากนะครับ
ค่ะวันนี้กระต่ายก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มารับผ้ายันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ ด้วยมือของตัวเองนะคะ เป็นผ้ายันประจำวันเกิดของกระต่ายด้วยนะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะ อาจารย์จะไปมอบ ให้วัดคำชะโนดร่วมทำบุญนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ดีใจแห้งค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะได้มาร่วมทำบุญนำอาจารย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรายการ At Time ช่อง 5 ด้วยนะคะ วันนี้กระต่ายพรรณนิภาขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงท่านผู้ชมครับ น้องกระต่ายนะครับที่มารับผืนผ้ายันจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ วันนี้ครับ น้องเขาก็ได้เข้ามาสมใจแล้วนะครับ ได้มาพบกับอาจารย์ได้พูดคุยกับอาจารย์ จากผืนผ้ายันนับร้อยนับพันผืน ที่อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาได้บรรจงเขียนขึ้นมา เป็นผลงานฝากไว้ ในตำนานมหายันรวย และในปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ชม ในวันที่ 29 ธันวาคม 2563 นี้ อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาจะประกาศปิดรับจองผืนผ้ายัน จนณปัจจุบัน อาจารย์ไพโรจน์ได้ฝากผลงานชิ้นโบแดงเป็นอภิมหาผืนผ้ายันไว้อีกหนึ่งผืน นั่นคือผืนผ้ายันขนาด 5 เมตร เป็นอย่างไรท่านผู้ชม ลองตามชมดูครับ
ผืนผ้ายันขนาดใหญ่ที่สุดที่อาจารย์เขียนก็คือเป็นไซส์ขนาด 5 เมตรคูณ 5 เมตร ก็ถือว่าเป็นผืนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่อาจารย์เขียนมา ไม่ว่าจะเป็นณ108ก็หลายรอบหลายชั้น ตัวอักขระเลขยันต์ต่างๆเนี่ยนับหมื่น อักขระเลขยันต์ที่อยู่ในผืนผ้ายันต์ขนาดนี้ที่อาจารย์เขียนไว้ก็ถือว่าเป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือจารึกไว้บนแผ่นดินนี้นะว่ามียันต์ผืนที่ใหญ่ที่สุดที่อาจารย์ไพโรจน์เขียนก็คือขนาดไซส์ 5 เมตรคูณ 5 เมตรครับ อาจารย์ใช้เวลาเขียน 14 วันเต็มๆนะ การเขียนเนี่ยต้องเขียนนอนไปกับพื้นเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผืนเดียว ของอาจารย์นะฮะหรือผืนเดียวในโลกก็ว่าได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ อาจารย์เขียนมานะครับ แล้วก็เขียนแค่ผืนเดียวฮะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเรื่องราวของมหายันรวยของอาจารย์ดร.ไพโรจน์รื่นวิชา เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมกลับมาที่แลนด์มาร์คมหายันรวยอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ชมครับในแลนด์มาร์คมหายันรวย เรายังมีพิธีกรรม พิธีนววรคุณหนุนดวง พิธีนววรคุณหนุนดวงจะจัดทุกๆเดือนนะครับ สนใจโทรมานะครับที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอ พิธีนววรคุณคืออะไร พิธีนววรคุณ คือพิธีการนำศาสตร์แห่งเทียน และพิธีสืบชะตาของประเพณีล้านนาเอามารวมกัน โดยท่านอาจารย์มังกรพันเสียง พิธีนี้นะครับเป็นพิธีที่สืบเนื่องเป็นพิธีโบราณตั้งแต่ 12 ปันนามาที่ล้านนา และปัจจุบันนี้นะครับ พิธีกรรมเหล่านี้ช่วยอะไรได้บ้าง พิธีกรรมแบบนี้ การจุดเทียนทั้ง 9 เล่มเป็นการเสริมโชคชะตา การหนุนดวงการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป อันนี้นะครับคือความเชื่อที่อยู่ในตำราแห่งล้านนา และท่านผู้ชมครับ เราจะพบกับ พิธีนววรคุณ ทุกๆเดือน พิธีเป็นอย่างไร ลองตามชมกันดูครับ
พิธีนววรคุณหนุนดวงเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่ เรา จุดเทีย
ครับ
นก็คือดวงประทีป ที่สว่างทั้ง9เล่มหรือว่า คำว่านวะก็แปลว่าเลข9วรคุณก็แปลว่าเป็นจุดบูชาคุณอันประเสริฐที่ยิ่งใหญ่และก็วิเศษ9ประการ
ก็คือรวมแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรม เขาเรียกนววรคุณ คุณประเสริฐ9 ประการ
9 ประการพิธีนววรคุณหนุนดวงก็จะแตกต่างจากพิธีสืบชะตาทั่วไป เวลาที่เราสืบชะตาเนี่ยมันก็จะเป็น แค่มีถักสายสิญจน์ ไม่ว่าจะถักสายสิญจน์ของธรรมจักรหรือว่าจะถักสายสิญจน์ที่เป็นเขาเรียกว่า อัตรีสิงเห
ครับ
หรือว่าจะถักเป็นตารางหมากรุกหรือจะทำอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างมากก็ถักสายสิญจน์เสร็จแล้วก็นำสายสิญจน์มา พันที่หัวศีรษะ
ครับครับ
แล้วก็เริ่มอาราธนาศีล5ศีล8แล้วก็สวดสืบชะตาทันที แต่พิธีนววรคุณหนุนดวงเนี่ยจะเพิ่มเข้าไปหมายความว่ามีทั้งการสวดสืบชะตาแล้วก็จุดเทียน เป็นการ เติมแสงสว่างจุดแสงสว่างให้ดวงชะตาเราเนี่ยให้ สว่างโชติช่วงให้มีพละให้มีกำลังสมัยโบราณเขาเรียกว่าเป็นการสวดบูชากสิณไฟไปในตัว
อ๋อ อันนี้เขาเรียกเป็นวิชาโบราณนะครับมีทางด้านของตำราระบุไว้ที่นววรคุณหนุนดวงเนี่ยก็คือการใช้หนึ่งแหละมีวิธีเรื่องของกสิณไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับการจุดเทียนทั้ง9เล่มนะครับนั่นอาจจะหมายความว่าเป็นนพเคราะห์ทั้ง9วัน
โบราณ ใช่ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
นะครับการจุดนพเคราะห์ทั้ง9วันเนี่ยก็คือมีวันอะไรบ้างท่านผู้ชมมาที่รู้กันอยู่นะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับวันพุธกลางคืนนะครับแล้วก็ตัวเราคือพระเกศนะครับอันนี้คือนพเคราะห์ทั้ง9วันและทั้ง9 วันซึ่งการจุดเนี่ยทำให้การโชติช่วงการจุดแสงสว่างขึ้นมาในตัวเองนะครับแล้วในพิธีกรรมคืออะไรท่านผู้ชมในพิธีกรรมเนี่ยคือท่านอาจารย์เองเนี่ยใช้วิธีการสวดอะไรท่านผู้ชมเขาเรียกสวดพุทธคุณนะครับ
ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่ ใช่
การใช้การคาถามหาเวทนะครับพุทธคุณมหาเวทในวิชาทางด้านของการสืบชะตานะครับเป็นบทสวดยังไงบ้างอาจารย์
ใช่ใช่ การที่เรา สวดมนต์เนี่ย แน่นอนว่าการสวดมนต์จะทำให้บุคคลที่นั่งเนี่ยมีสมาธิ
ครับ
ยิ่งเราสวดพุทธคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระคาถาใดก็แล้วแต่ดีทุกคาถา
อืม อืม
เพียงแต่ว่าในการสวดมนต์และก็ ทำให้บุคคลที่ได้มาจุดเทียนเนี่ยเกิดสมาธิอย่างรวดเร็ว
อืม
เมื่อฟังเสียงสวดปุ๊บมีสมาธิแล้วพลังจิตก็จะไปเพ่งอยู่กับกสิณไฟ
อืม
ก็จะทำให้ไฟนั้นน่ะเกิดความสว่างสะอาดบริสุทธิ์
และนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพิธีนววรคุณหนุนดวงนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการที่จะเข้ามาร่วมพิธีกรรมนะครับก็เชิญมาโทรติดต่อประสานงานสอบถามมาได้ที่เบอร์ที่ผมขึ้นหน้าจอนี้นะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพบกับสรรพสิ่งดีอีกครั้งหนึ่งพักสักครู่ครับ
ทิพยประกันภัย สวัสดีครับ คางถลอก จมูกสองแผล แก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ ทิปเลดี้ คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุด 1 ล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยง ทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเหอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทาง ทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ย แม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพ ทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบ กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
นอนห้อยหัว สมองมันดีดีนะลูก
มะนาวโซดา ช่วยป้องกันมะเร็งนะลูก
ลีมินซุก ตายแล้วลูก ลีมินซุก
มันข่าวปลอม
นั่นไง ข่าวปลอมจากโซเชียล เป็นภัยคุกคามต่อบุตรหลานของท่าน เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าแคร์จริง เป็นห่วงนะ จากกสทช.
เรามาอยู่ที่บริษัทแคปไทยนะครับ และวันนี้ครับคุณพรทิพย์นะครับ หรือคุณเปิ้ลนะครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นแมสนะครับ เป็นแมสที่ทำจากผ้าอะไรนะคุณเปิ้ล
ผ้าตัวนี้เป็นผ้า bamboo carbon ค่ะสองชั้น ซึ่งตัวเนี้ยมีคุณสมบัติก็คือว่ามันชะลอการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย
อ่าฮะ
เวลาพอเราใส่ชั่วโมงยาวๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราเหงื่อออก
อืม
ตัวแบคทีเรียมันจะทำให้เราคันแต่ตัวเนี้ยชะลอมันก็คือจะทำให้เราใส่ชั่วโมงยาวโดยที่เราไม่คันไม่ระคายเคือง
อืม ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยสัมผัสผิวเราก็จะสัมผัสแล้วเรารู้สึกว่าสบาย
ครับ
อ๋อเวลาเราใส่
ตัวเนี้ยเราเน้นให้หายใจได้ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเวลาเราใส่ที่เป็นทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
เราจะหายใจยากใช่ไหมคะ
อือฮึ
พอหายใจยากเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องถอดละ
อือฮึ
แต่ตัวเนี้ยคือหายใจได้มันก็จะกันได้กันเรื่องของฝุ่นเนี่ยได้เหมือนผ้าทั่วไป
ผมยังเห็นยังมีเรื่องของ หมวกชนิดต่างๆนะครับซึ่งแต่ละหมวกเนี่ยก็คือสามารถติดนี่ได้เหมือนกัน
เลือกมาในรุ่นที่3รุ่น
ครับมีรุ่นไหนบ้าง
มีรุ่นนี้ชื่อวิลลี่นะคะก็จะแบบสำหรับสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
ครับ อืม ครับ
รุ่นนี้ก็จะแมนแมนหน่อย
ครับ
แล้วก็มีรุ่นสำหรับผู้หญิงที่ ปีกกว้างหน่อยหมวกเปิ้ลอะกัน UV ด้วย
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจ นะครับอยากได้หมวกเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อคุณเปิ้ลได้ยังไง
ติดต่อได้ที่มือถือเปิ้ลเลยก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ 0945644256
ครับ
หรือว่าถ้าจะทักไลน์ทัก Facebook ก็
ครับ
ไลน์ก็เป็นตัว @thecapthai ค่ะ
ครับผม
ส่วน Facebook ก็ The Cap Thai เหมือนกัน
ครับผมขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วและที่เว็บไซต์อ่ะ
ค่ะ เว็บไซต์ก็ capthai.com
capthai.com นะครับ
ค่ะ
แคปไทยพร้อมส่งต่อความสุขให้กับสังคมรอบข้างเราเชื่อว่าสังคมดีสร้างได้ด้วยการส่งมอบความรักและปรารถนาดีให้กับคนรอบตัวดูแลซึ่งกันและกันจากหน่วยงานเล็กๆภายในองค์กรในชุมชนส่งต่อความดีขยายวงกว้างออกไปเราจึงรักที่จะสนับสนุนกิจกรรมที่ช่วยสร้างสังคมให้น่าอยู่และดียิ่งขึ้น
บริษัท กสท.โทรคมนาคม จำกัด มหาชน หรือ CAT จัดงาน CAT Network Showcase 2020 ปีที่ 11 ในรูปแบบ Virtual Event เป็นครั้งแรก เพื่อแสดงศักยภาพการให้บริการโทรคมนาคม ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านการสื่อสารและดิจิทัล โดยเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานสู่ออนไลน์เต็มรูปแบบ สมทบด้วยการสัมมนาอัปเดตเทรนด์ดิจิทัลจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองแห่งยุค New Normal ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง กับ CNS 2020
ครับ ในปีนี้เป็นการจัดงาน Cat Network Showcase 2020 นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ 11 ที่เราจัดมาติดต่อต่อเนื่องนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจัดเป็นแบบ ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็น conservative ก็คือจัดใน สถานที่จัดซึ่งคนทุกคนมารวมกันนะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็เลยมีรูปแบบการจัดงานที่เปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อให้สอดรับกับตัวเรียกว่า new normal นะครับ ที่ทุกคนจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะมี social distancing นะครับ เราก็เลยใช้วิธีการจัดที่เรียกว่าเป็น new normal แต่ว่าเราเรียกของงานคือปัจจุบันมันไม่ใช่ new normal แล้วมันคือ now normal เพราะปัจจุบันคนใช้งานกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในงานก็จะเป็นรูปแบบที่จะเป็น distance ทั้งส่วนใหญ่ก็คือเป็นออนไลน์ทั้งหมดนะครับ แล้วแต่ว่ารูปแบบของการก็มีการเชิญวิทยากร มีการเสวนานะครับ มีเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศนะครับกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าวิทยากรต่างประเทศก็ไม่ต้องบินเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี ใช้โทรคมนาคมให้เกิดประโยชน์ ให้ผู้เข้ารับฟังเนี่ยสามารถที่จะ เห็นว่าเทรนด์ในการอัปเดตมีอะไรบ้าง ขณะเดียวกันรูปแบบมีทั้งไลฟ์แล้วก็สามารถจะเก็บตัวนี้อยู่บนแพลตฟอร์ม ที่คนที่พลาดในณเวลาช่วงนั้นเนี่ยก็สามารถจะเข้ามารีวิวต่างๆได้นะครับ โดย การจัดงานเนี่ยนอกจากจะมีการเสวนา มีการให้ผู้เชี่ยวชาญมาพูดแล้วเนี่ยก็ยังมีการแข่งขันที่เป็นเกมนะครับในการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ virtual reality augmented reality เพื่อจะสรรหา นิสิตนักศึกษานะครับที่มีศักยภาพนะเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นเรื่องของตัว new normal หรือ now normal ในปัจจุบันเนี่ย ทิศทางใดบ้างที่จะเป็นทิศทางที่จะเป็นทิศทางในอนาคตนะครับที่รัฐมนตรีท่านได้กล่าวว่ายังมีเรื่อง 5G มีเรื่องดาวเทียมต่างๆเนี่ยจริงๆ 5G มาเนี่ยสิ่งที่จะกระทบ มากที่สุดคือทุกพวก business to business นะครับประชาชนทั่วไปอาจจะยังไม่เห็นผลมากว่าไอ้ 5G มาแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันดียังไงเพราะปัจจุบันเราดูหนังฟังเพลงมันก็smooth อยู่แล้ว แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับพวก virtual reality augmented reality หรือ ระบบสาธารณสุข ระบบโลจิสติกเนี่ยจะมีผลมากนะครับเราก็เลยจะมี การจัดการแข่งขันนะครับก็จะมีเชิญคนเข้ามา อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดเป็นเสียงตอบรับที่ดีในอนาคตเนี่ยรูปแบบในอนาคตเราจะอาจจะจัดเป็นแบบนี้หรือผสมผสานให้เกิดขึ้นมานะครับก็เป็นสิ่งที่เราทดลองใหม่ๆครับ
ครับวันนี้จริงๆที่มา พูดในวันนี้เนี่ยก็มี 2 เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็แน่นอนที่สุดคือเรื่องการพัฒนาการใช้ประโยชน์ของ 5G ที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีการประมูล แล้วก็ นำไปสู่การใช้งานจริงนะครับ เป็นประเทศแรกๆในภูมิภาค Southeast Asia นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าในภายในปีนี้นะครับ หรือต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีการวางพวก cell site ระบบการครอบคลุม 5G ใช้ได้ในหลายพื้นที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าไม่เกิน 1 ปีก็คงจะเห็นการใช้ 5G อย่างจริงจัง 2 ก็คือได้พูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงเกี่ยวกับระบบดาวเทียม ที่เราเรียกว่า low Earth orbit นะครับ หรือว่าดาวเทียมในวงโคจรระดับต่ำ แล้วประเทศไทยเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ แนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เนี่ย ผ่านไปได้นะครับ เรารู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วการใช้ดาวเทียม ขนาดใหญ่แล้วอยู่ในวงโคจรที่ไกลๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับวิธีมาใช้อยู่ในวงโคจรระดับที่ต่ำลงมานะครับแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ดาวเทียมลูกใหญ่ๆเหมือนเดิมนะก็จะเป็นลูกเล็กลง แล้วก็กระจายให้ครอบคลุมพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศได้มากขึ้น
และนี่เป็นเรื่องราวดีๆครับที่ทางรายการ At Time ได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่คำว่า @TimeTV5 และที่ Facebook พิมพ์ภาษาไทยคำว่ารายการ @TimeTV วันนี้ครับต้องขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสรรพสิ่งดีอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครับกราบลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ